มีมีเรื่องอัน
อา ๆ
อันสรรไชยครับอ่าเนี่ยสรรไชยมาบอกว่า I have no comment ให้คะแนนนำโด่งมากสำหรับวงที่ลงมา on tour ปี หกห้า รอดูตัวแม่สาวัตถีอีกค่าย ถ้ามาไม่เต็มส่วนตัวขอโยนมงให้บ้านแพง แบบไม่ต้องสะกดจิตหมู่เลย หมายความว่า
ผู้ใดโพสต์
สรรไชยครับ
โอ้
สรรไชยหมอลำแฟนคลับ .com
โอ้ไหนๆ
นี่ครับผม
อ๋อ โพสต์นี้เห็น เห็น เอฟ ซี สาวน้อยแพงส่งให้หลายอยู่ว่า
แฮชแท็กเครื่องเสียงตะโกนมากแฮชแท็กรูปแบบเวทีถูกจริตมากแฮชแท็กดนตรีเวอร์เวอร์มากแฮชแท็กสคริปต์โชว์ยั่วมาก
อืม อือ
นานมากนะครับที่สรรไชยไม่ได้ออกมาวิเคราะห์วงการหมอลำ
ก็ถือว่าต้อง ต้องขอบคุณสำหรับ commentator ว่ะ
แม่น
commentator ในวงการหมอลำ
commentator อ้าย อ้ายสรรไชย
คือถ้าพูดให้สะเทือนวงการเลย <chuckles>
เออ
ครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับ เพราะว่าเราก็เปิดรับคำ คำติชมอยู่แล้วนะครับ ถือว่าลางบ่เป๊ะอันใดมันเราก็ติตาม คือมีหน้าที่ของ
ตีตามเนื้อผ้าครับ
ของของตาม commentator นั่นล่ะ
ใช่ ใช่ อันอันไหนไม่ดีแกก็บอกไม่ดีแล้ว
เรา
อืม
แม่นเออ
เขาก็ได้ปรับมันบอกครับอ่า
ปรับ ได้ปรับ
อันอันนี้คือติเพื่อก่ออ่าไม่ได้ยอเพื่อทำลายอ่าเป็นไง
แต่ว่าบางคนติก็ติเกินไปเดะ
ตีจนบ่มีหม้องแก้แล้ว
เกินจากความเป็นจริงมันก็บ่แม่นเดะ
เอาจนแก้ตัวบ่ได้
ไม่ถ้าติแล้วเปิดหน้าเหมือนเหมือนเหมือนสรรไชยมันเพราะว่านะแต่เอาอวตารมาด่าเพื่อนนี่มันไม่มันไม่เหมาะเออ
เออไม่ทันทัน แม่นแม่นแม่น มันมันมันบ่คือเนาะ
ตีหัวแล้วเข้าวัดเฉยติ
คืออวตาร อวตาร เอาสมมุติว่าสร้างเฟซอวตารมา เจ้าอยู่กับแฟนเจ้าจั่งซี้
ครับ
เออ
เออ ผัวมึงมีเมียน้อยเด้อจั่งซี้ เว้าแล้วก็ย่างหนีจั่งซี้
เออ
หรือบ่บอกจั่งซี้
เออ
จะคิดยังไง
แมนบอกครับเออแมนแล้วมึงเป็นไผ มึงมึงมาบอกกูว่าผัว
เนี่ย นี่แหละก็เหมือนว่าสร้าง
มีเมียหน่อยเออ
สร้างเฟซมา
เอาหมู่บ้านนี่คือผู้ผมสั้นบัดว่าติ
เออ
เออ สร้างเฟซมาเพื่อจะเป็นอคติจั่งซี้
<laughs>
มันก็ แต่ว่าคันเปิดหน้าจั่งซี้ก็ติชมไม่ไม่ไม่
เออเปิดหน้ามันสรรไชยเราก็รู้ว่าสรรไชยเป็นใครเจอกันที่ไหน
ครับครับ ก็ต้องขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ คำ คำตินะครับ คำชมของแฟนๆนะครับ บ่ว่าตั้งแต่อ้ายสรรไชยล่ะทุกๆ
ทุกๆคน
ทุกๆท่านล่ะครับ แต่ว่าเราเคยบอกมาแต่ใดว่าสิ่งไหนที่เราปรับได้เราก็จะปรับ
ครับ
สิ่งไหนที่ลงทุนได้ อ่า เห็นอยู่เพิ่น เพิ่นที่อยู่ TikTok อันเพิ่นอีกผู้หนึ่งอะนะ
โอ้
ครับ บอกตรงๆว่าวินาทีนี้ถ้าเรา ถ้าเหตุการณ์มันปกติ ผมพร้อมทุ่มเงินใส่
ใส่โชว์ใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง
เออใส่โชว์ปั๊บ ใส่ชุด ใส่หยังพร้อม พร้อมเฮือนแหละครับ
แมน
แต่ว่าผมถามหน่อยดิ ใครจะกล้าลงทุนในวินาทีนี้มากๆ
เออแมนครับ
บ่ฮู้ว่ามื้ออื่นสิถูกปิดอีก บ่ฮู้มื้ออื่นมื้อฮื้อสิได้เล่นจั่งใดอีกบ่
อืม
แม่นบ่ล่ะ ก็เลยเอาพี่น้องครับ เรารู้อยู่แก่ใจเราอยู่ เออ บ่ บ่ได้ห้ามว่าบ่ให้ติเดะ ติได้อยู่
ติเลย
แต่ว่าต้องเข้าใจหมอลำนำ ในวินาทีนี้ไม่รู้ว่าจะได้หยุดวันไหนอีก
เออ
สันเราลงทุน เมื่อกี้กระโดดมาแล้วสามรอบแล้ว ลงทุนไป ออกงานไปเดี๋ยวหยุด ลงทุนไปสองสามล้าน ออกงานไปแล้วก็หยุด โอ้โห จน
เสียงมืดไปเท่าไหร่ครับตอนนี้ที่ลงทุนใหม่
เคียงเสียงตอนนี้ทั้งเสียงระบบไฟ โอ้ เพราะว่ามัน มันใหม่ทุกระบบเลย
ใหม่ทุกระบบครับ
น่าจะได้ประมาณ คือตีไปเลยครับประมาณ
มันบ่ทันได้ปิดจ็อบหั้นน่ะ บ่ทันได้ปิดจ็อบเดะ
ครับแต่ไฟ
ที่เสนอมาคือแต่ของซื่อๆเนาะ
อันนี้พูดตั้งแต่ระบบไฟเนาะ ระไฟก็ล้านกว่า เครื่อง ล้านล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาท
ระบบไฟเดี๋ยวพี่น้องรอเมืองเสร็จเว้าแล้วก็มันบ่เป็นการคุยเด้อันนี้คือคือ
ไฟไฟครับ
เรื่องเรื่องจริงครับอันนี้เรื่องจริง
คือเรื่องจริงแล้วก็ระบบเสียงอีกของว่าเทค
ว่าเทค
ไม่แกะกล่องเลยครับไม่ทั้งชุด
ทั้งชุดทั้งระบบ
ให้พี่น้องฝากฝากฝากติดตามฝากเมืองกันแล้วกัน
เครื่องเครื่องเสียงเท่าไหร่ครับตอนนี้ณตอนนี้ที่ลงทุนณปัจจุบันก่อนที่มันยังไม่จบไม่เป็นไร
ก็เกือบสี่
เกือบสี่
แล้วก็รถอีกรถบรรทุกอีก
สองคัน
พอดีมีหมู่มีพวกมารวมน้ำกันเด้
อ่าโอเคครับ
ที่จะที่จะซอยกันระบบไฟเครื่องปั้นอีกครับเครื่องปั้นก็หกแสนกว่า
ลงทุนใหม่ทั้งหมดเลย
เกือบเจ็ดแสนใหม่
อ่า
สร้าง
หมดใหม่หมด
ใหม่หมดเลยสร้างบ้านใหม่
บ้านใหม่แล้วก็เวทีกับเวทีก็เฮ็ดใหม่ครับ
รถหาหกคันกับคันใหม่เด้เพื่อจะมาแล้วก็รถไฮดรอลิกด้วยเอารถมาทำไฮดรอลิกด้วย
เวทีก็ใหม่ โอ้ โอ้
ครับมันยังประหยัดไปเดี๋ยวพอบ่เหลือแล้วเอาว่าอีกแปดนาทีไอ้สิประชุมทีมงาน
โอเค ครับเอาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ครับสาธุสาธุ
มอบในก่อน ที่ไปที่คุยเคยคุยกันนั่นแหละที่ไปหาลุง
โอ
ดูถึงบ้านแพร่
้
เอ่อที่เดินธุดงค์ <laughs> ตอนนั้นนะขอมอบมอบให้
โอ้ยหยุดเอาเอา
ออกสื่อได้อยู่นะ
อ๋อได้อยู่
ได้ไหม
ได้ไหม
ได้ครับ
ออกสื่อได้ไหมพระอาจารย์
ฮะ
ออกสื่อได้ไหมล่ะนี่แต่ว่า
ได้ได้เลย
ยกยกไข่ไปดูอยู่
โอ้สาธุพระอันนี้พระอาจารย์
ที่ เดินธุดงค์อยู่อินเดีย
อันนี้ ครับอันนี้
คล่องอยากคล่องเลย
สา
เออ
ธุอันนี้พระอาจารย์ที่เคยไปบ้านเนาะ
ข่าวเออที่ตอดถอดรหัสให้เนี่ย
โอ
เออพาลูกหลานมาเยอะอยู่
้ อันนี้มาคล้องเพื่อเป็นสิริมงคลตลอดปลอดภัย
สิริมงคลอ่าเพราะ มัน
ร้อยเก้าไหมครับอาจารย์นี่
ทุกวันนี้เออ
ร้อยแปด
ร้อยแปดร้อยแปด
ร้อยเออร้อยแปดไหมนี่
ร้อยแปด
เอออืม
ครับขอภาพลงตา
เจอกันที่หน้ารถตู้นะครับ อาจารย์ดนตรีแล้วก็ทางด้านหมอลำนะครับ พอดีผมจะมี